สวัสดีค่ะ เราได้เดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ เอ่อ เกือบสองชั่วโมง แล้วก็ระยะทางก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร คือจังหวัดนี้จะมีกังหัน อันนี้เราเดินทางจะมาถึงแล้ว ถ่ายวิดีโอมาตลอดเลยแต่ต้องถ่ายใหม่ อันนี้เห็นไหมกังหันอันแรก เราจะมาที่โปเร โปเรนี่ก็จะเป็นทะเล ทะเลใหญ่มาก แล้วก็จะมีป่า นี่ค่ะ ที่เราเห็นกันเขียวๆอยู่กับพื้นๆต่ำๆนั้น อันนั้นไม่ใช่หญ้านะคะ อันนั้นเป็นบลูเบอร์รี่ ต้นบลูเบอร์รี่ ต้นสตรอเบอรี่ป่า อันนี้เป็นทางรถไฟ สายโปรี ก็ใหญ่อยู่นะ เราจะมาเที่ยวจังหวัดนี้กัน จังหวัดนี้อ๋อมีกังหันเยอะและสวยมาก อ่า เป็นบ้านพักตากอากาศอย่างดีเลย ถ้าใครชอบแบบเงียบๆสงบสงบเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าเกาะแล้วค่ะ เราใช้เวลาการเดินทางเกือบสองชั่วโมง เราก็จะเห็นกังหันด้านหน้าเรานี่ก็คือ จะเข้าเขตของโปเร ทะเลที่กว้างใหญ่สวยงาม จังหวัดนี้เงียบสงบดี แต่ขี้เมาเยอะ <laughs> เออเขาเขามาพักผ่อนกันเนาะ เขาก็มีสิทธิ์ดื่มเนาะ อ่า นี่ เดี๋ยวใกล้ๆนะ ที่นี่กังหันสวยค่ะตอนนี้เราก็เอ่อจะเข้ามาอีกเกาะหนึ่ง แต่ก็มีคนไทยมาเที่ยวกันเยอะนะที่นี่ เรามาเที่ยวที่นี่ สิบปีแล้ว ชอบมาก เป็นที่ที่สวย กังหันเห็นไหมทุกๆคน นี่ ถ้าเราได้มาเกาะนี้นะ เราจะได้เห็นกังหัน ไม่ใช่แค่กังหันนะคะ ธรรมชาติที่ก็ดี นกเยอะ ปลาก็เยอะ ธรรมชาติดีมากเลย เรากำลังข้ามเกาะแล้ว แล้วเราก็จะเห็นทะเล แพ้ แพ้อากาศ เห็นไหมคะ เราข้ามทะเลกันเลย นี่ กว้าง อืม เต็มเลยกังหันตรงนู้นน่ะเต็มเลย นี่ เรามาที่กังหันเห็นไหม เราจะผ่านกังหันแล้วนะ มีน้ำทะเลละลายละ นี่เราข้ามแล้วเห็นไหม ทะเล แล้วก็ด้านนู้นอีก เห็นสามีบอกจะซื้อเรือ เอามาไว้เพราะที่บ้านหลังนู้นก็มีแล้วหลังลำหนึ่ง จะซื้ออีกลำหนึ่งมาไว้ที่นี่เอาไว้ตกปลา ตรงนู้นเราจะเห็น กังหันเยอะมาก อันนี้เราซูมนะคะเอ้ยเอ้ย อันนี้ซูมให้ดู ซูมให้ดูเพราะว่าตรงนู้นกังหันเยอะ เดี๋ยวนี่ เราเข้าเกาะบ้านอีกหลังนึงแล้ว อันนี้คนขับรถนะคะพุงใหญ่ไปนิดนึง อันนี้จะเป็นที่พักนะคะ ช่วงหน้าร้อน ทุกครั้งเราจะมาเช่าตรงนี้อยู่ เนี่ย เห็นแบบนี้ราคาต่างกันนะ แปดสิบเจ็ดสิบยูโร ร้อยยูโรอันนี้เราจะมาเช่าทุกปีสิบกว่าปีจะมาเช่าตรงนี้อยู่ตลอดเลย เนี่ยถ้าใครรู้จักโป้เรเนาะ ก็มาเช่าที่นี่เนาะซิกาลันตาองโก
Siikaranta
ซิกาลันอืมใกล้จะเราใกล้จะถึงที่พักของเราแล้วปีนี้เราไม่ต้องเช่า นี่นะคะ เราเริ่มเข้าเขต สถานที่ที่เรา มาพักที่นี่เนาะถ้าพี่กุ้ง แล้วก็ พี่อ้อนะคะได้มาดู YouTube อันนี้เนาะจะเห็นเลยว่าที่นี่สวยมากอันนี้เข้าแล้วนะคะ เข้ามา ที่พักของเราแล้ว อันนี้เรือเห็นไหม เมื่อกี้เราขับผ่านสะพานตรงโน้นมา อันนี้เข้ามาแล้วเนี่ย สวยมากแถวเนี้ยหน้าร้อนนะจะสวย เราจะผ่านร้านอาหารอันดับ อันดับเอ่อวันเอ่อเก่าแก่เก่าแก่ของประเทศฟินแลนด์เป็นอันดับหนึ่งอยู่นี่เลยร้านอาหาร อันนี้นี่ถ้าใครได้มาเนาะ หรือว่าใครที่ดูทาง YouTube เนาะอันนี้เรา ถ่ายวิดีโอมาให้ดูสวยเมืองนี้สวย ตรงนี้เป็นที่ขายของ เขาไม่ให้เข้าไปนั่งข้างในหืมก็ยังมีพวกนั่งนะเนี่ย นี่ แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าบ้านพักแล้ว นี่เราได้เข้ามาในซอยบ้านของเราแล้วไม่ใช่บ้านนะตึกตึก เราจะจอดตรงรถคันสีขาว บ้านเราอยู่ หลังไหนนะ อือฮึ บ้านเราอยู่หลังนี้